สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ ห้ามเอาคลิปนี้ไปหลอกขายนะคะ และนี่เป็นกระเป๋าคล้องมือ 2 ซิปโค้ชแท้นะคะ เป็นลาย C ค่ะ ตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ เพราะว่ายาวประมาณ 8 นิ้วเลยนะ เป็นทูโทนด้วยนะคะ เป็นสีน้ำตาลกลางกับสีน้ำตาลเข้ม อะไหล่สีทองนะคะ ตรงที่จับหรือว่าสายคล้องเนี่ยจะเป็นสีชมพูค่ะ ด้านในบุเป็นผ้านะคะ มีช่องใส่การ์ดด้วย ผ้าเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลออกแดงนะคะ ตัวนี้จะไม่มีป้ายหนังห้อยแล้วนะ แต่ว่ายังมีสายเหมือนเดิมนะ มี care card เหมือนเดิมเลยจ้า สามารถรูดได้สุดเลยนะ ก็จะทำให้เราเปิดหยิบของในกระเป๋าได้ง่ายขึ้น นี่เป็นรหัสของเขาแล้วก็ป้ายราคาเลยจ้า รุ่นนี้นะคะพูดได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ใส่ได้หลายอย่างจุมากๆเลยค่ะ ตัวสายคล้องนะคะไม่สามารถถอดออกได้นะ ก็จะถือหิ้วๆแบบนี้แหละค่ะ เก๋ๆนะคะ